สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องก๊อตจิกับน้องอาโปมารีวิวอะไรกันครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อะไรครับ ไดโนเสาร์อะไรครับ นี่ครับมันคือไดโนเสาร์อะไรครับเนี่ย
ไดโนเสาร์ของเล่นหุ่นยนต์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวต่อหรือเปล่า
ไดโนเสาร์ออกน็อต
ฮะไดโนเสาร์
เอามา ไดโนเสาร์น็อต
ไดโนเสาร์เป็นน็อตเหรอ
ใช่เป็นน็อต
ไหนเอามาดูหน่อยครับเอามาดูหน่อย เอามาโชว์หน่อย
นี่
เอามาทีละตัวสิ
เป็นน็อตเป็นน็อตเป็นน็อต
อธิบายให้ฟังทีละตัวตัวนี้ตัวอะไรครับที่โปถือเนี่ยเอามาถือมาตัว
เป็นทีเล็ก
ถือมาเลยถือมาทีเล็กถือทีเล็กมา
อ้าปากเลือด
นี่คือตัวอะไรครับ ตัวอะไรที่โปถือตัวอะไรครับ
ทีเล็ก
ไหนทำอะไรได้บ้าง
อ้าปากได้อย่างเดียวครับ
อ้าปากได้ด้านข้างเป็นน็อตเหรอ
สามารถหมุ
อ๋อหางขยับได้ต้องประกอบไหม
นหางแหละ
ตอนซื้อมาเป็นอย่างนี้มาเลยหรือว่าถอดได้ถอดน็อตได้ไหมต้องประกอบได้ไหม
ถอดน็อตได้ครับ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยอันนี้ขยับขาได้อันนี้
อ่า ของน้องก็จิ
ชื่อว่า
ของน้องก็จิตัวอะไรครับ
พาราโนโซฟัสไม่ใช่ชื่อว่าเซไร
ใส่เลยไทย
เซรัส เซทัสตะดัน
โอ้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดูดีๆครับโชว์หน่อยครับโชว์โชว์โชว์
ฮาโตโรโรฟัสครับไม่ได้
โชว์หันหน้าหันซ้ายหันขวา
ชื่อว่าเซรัสพัสเซทัส
โชว์หน่อยครับหันหน้าหันซ้ายหันขวา ไหนขอดูหน่อย เปิดปาก
ว้า
นี่นะครับตัวที่สามตัวที่สามเอาออกมาตัวไหน
สามตัวที่สามเอาบทเนี้ย
ไปสองตัวแล้วตัวที่สาม
อาโบชื่ออาโบก่อน อาโบชื่อว่า
ตัวนี้ตัวอะไรครับนี่
เซ เซเลทับ
เซอราท็อป ตัวที่ถือนี่คือตัวไหน
พ่อ
ตัว เหมือนแรดเหมือนแรดเหมือนแรด
แบคคิโอซอรัสไม่ผิดเซเลทับเซเลทับ
ไตรเซอราท็อปไตรเซอราท็อป
ไทเซราท็อป
นี่เป็นน็อต
เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้
ที่ ที่ลำตัวมันจะเป็นน็อต
อาปากไปเลย
อ้าปากได้
อย่าอาปากกันจะกินเธออ้าเจ็บ
ที่ลำตัวมันจะเป็นน็อตเป็นน็อตน็อตเหมือนขันน็อตนะ
มันสามารถขยับขาได้ทุกตัว
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายครับคอยาวคอยาว
แบคคิโอซอรัสเด็กอาบูอาบูเล่ คอยาวชื่อแบคคิโอซอรัสคอยาว
รีวิวให้ดูหน่อยครับรีวิวให้ดูหน่อย
นี่แหละ ได้ขยับอันนี้แบคคิโอซอรัสแต่ถ้าภาษาไทยก็คือคอยาว นี่ ฉันมีเขา เอาเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวนี้เอาเปลี่ยนสีเล็ก
ขยับหาง ของอโปทำอะไรครับตัวคอยาวขยับอะไรได้
ขยับหางได้ครับ
แล้วปากล่ะ
ปาก
ขยับได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับ
ขาล่ะ
หางได้หนึ่งเดียวครับ
ขาล่ะ
ขยับได้นี้ครับ
เฮ้ยมันพับได้นี่มันเป็นน็อตอ่ะ เฮ้ยมันพับได้อ่ะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ทำได้
เฮ้ย ตอนซื้อมาต้องประกอบไหมอ่ะ
ไม่ นี่ต่อคอยเอา เซเลยครับมันจะพังได้ร่างกันได้
โอเค นี่นะครับก็คือไดโนเสาร์ชุดละเท่าไหร่เนี่ย ชุดละเท่าไหร่แพงไหม
ไม่แพงครับ100ครับ
ซื้อที่ร้านของเล่นเนาะร้านขายของเล่น
ในกล่องกระดาษครับ100 บาท
อ๋อของเล่นในกล่องกระดาษ
น่าจะ100 บาท
โอเค อ่ะถ้าชอบน้องก๊อตจิกับน้องอาโปรีวิวก็อย่าลืม
กดไลค์แชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ส่งความคิดเห็นมาด้วยนะในคลิปนี้น่ารักไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย